ท่านที่เคารพครับ คงจะต้องชี้แจงทั้งหมด สี่ประเด็นนะครับ ประเด็นแรกสั้นๆนิดเดียวนะฮะเพื่อไม่ให้ เกิดความเข้าใจผิด ที่จริงกรณีเรื่องของวัดพระแก้วเนี่ยก็เป็นเรื่องซึ่งเป็นผลมาจากการตรวจสอบหลายทาง แล้วก็ อยากจะเรียนผ่านเพื่อนสมาชิกไปความจริงครั้งแรกผมก็เลี่ยงที่จะตอบนะครับแต่ว่าครั้งนี้ท่านถามอีก บุคคลแรกๆเลยที่ระบุว่าการกระทำในวันนั้นเนี่ย มุ่งประสงค์ต่อวัดพระแก้วเนี่ยคือหนึ่งในแกนนำผู้ชุมนุมพูดบนเวทีครับ เกิดหลังเกิดพูดหลังจากที่เกิดเหตุประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน เพราะฉะนั้นก็คงไม่ใช่เรื่องที่อยู่ดีๆฝ่ายเจ้าหน้าที่คิดขึ้นมาเองด้วยนะครับอันนี้ก็อยากจะกราบเรียนให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องแล้วก็ตรวจสอบได้นะครับ ประเด็นที่สองที่ท่านเป็นห่วงก็คือว่า จะมีท่านใช้คำว่า road map ซ้อน road map แล้วก็ไม่ชัดเจนแล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าไม่มีใครสร้างสถานการณ์ ต้องมาลงสัตยาบันกันหรือไม่ กระผมกราบเรียนอย่างนี้ครับ ผมมีความตั้งใจว่าเราต้องฝ่าวงล้อมของวิกฤตการณ์ครั้งนี้ ให้ได้แบบเบ็ดเสร็จ มันสะสมมานานแล้วครับ ท่านบอกว่ามันเริ่มตั้งแต่สิบเก้ากันยา หลายฝ่ายเขาก็บอกว่ามันเริ่มก่อนหน้านั้น เสร็จแล้วบาดแผลในสังคมมันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ห้าประเด็นที่ผมหยิบวางตรงนี้ผมคิดว่ามันครอบคลุมสิ่งที่มันเป็นบาดแผล ไม่ง่ายหรอกครับถ้ามันง่ายเนี่ยเราคงไม่สะสมมันมาเป็นระยะเวลา สี่ปีห้าปีแล้ว แต่ว่ามันจะสำเร็จหรือไม่เนี่ยแน่นอนครับมันก็อยู่ที่ว่าได้รับความร่วมมือ อย่างแท้จริงหรือไม่ ทีนี้ถ้าหากว่ากลัวว่าจะมีการ สร้างสถานการณ์ซ้อนแผนเนี่ย ผมถึงได้เรียนไงครับว่า ห้าเรื่องเนี่ย กลไกที่จะต้องคิดแล้วก็มาทำกันต่อไปเนี่ย เราคงไม่สามารถปล่อยให้เป็นเรื่องของฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดได้ เอากันให้ชัดนะครับผมยกตัวอย่างนะครับประเด็นที่บอกว่าต้องเกิดความสงบทางการเมืองเนี่ย มันไม่พอหรอกครับที่จะบอกว่าถ้าพวกผมไปสมมุติว่าไปภาคอีสาน แล้วเกิดเหตุรุนแรงขึ้นแล้วท่านก็บอกว่าไม่เกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยแดงเทียม หรือท่านไปภาคใต้แล้วเกิดปัญหาขึ้นแล้วผมก็บอกว่าโอ้พวกผมไม่ได้ไปเกี่ยวข้องไม่ได้ครับ ประเด็นก็คือว่าถ้าเราจะทำงานตามข้อเสนอของผมนี่เราทำงานด้วยกันเลยครับ สมมุติผมไปอีสานท่านจะไปใต้เนี่ยประสานงานกันล่วงหน้าเลยครับ เอาคนของแต่ละฝ่ายเนี่ยมาช่วยกันพูดกับประชาชนในพื้นที่เลยครับว่าต่อไปนี้เราจะปล่อยให้รัฐบาลสภาพรรคการเมืองเนี่ยทำหน้าที่กันได้ตามปกติ แล้วช่วยกันจริงๆฮะ ผมเชื่อว่าเราทำได้ฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้จะไม่มีการปล่อยให้ ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไปทำกันเองแล้วเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาแล้วมาหยิบยกเป็นข้ออ้างในเรื่องของการสร้างสถานการณ์ ผมก็ย้ำอีกครั้งครับว่าถ้าเป็นไปตามนี้เป้าหมายก็ยังเป็นการเลือกตั้งวันที่สิบสี่พฤศจิกายนซึ่งถามว่าจะยุบสภาวันไหนเนี่ยผมคิดว่ามันก็ต้องขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยในห้วงเดือนกันยายนด้วย ตรงนี้ไม่ได้แปลกอะไรครับแล้วก็ไม่ได้เป็นเรื่องซึ่งจะมายิ่งใหญ่ไปกว่าการที่บอกว่าเราจะตกลงหรือไม่ตกลงที่จะหาความสงบสุขให้กับบ้านเมืองนะครับอันนี้ก็จะได้มีความชัดเจนประเด็นที่สามครับ เรื่องการสอบสวนเหตุการณ์เนี่ยก็กราบเรียนนะครับว่าถ้าการชุมนุมยุติเนี่ย ก็คงจะเอากรรมการขึ้นมาซึ่งจะหารือกับทุกฝ่าย ขณะนี้ฝ่ายรัฐบาลเองเนี่ยจะทำเพียงแค่คณะกรรมการที่เราเรียกว่าประมวลเหตุการณ์ เก็บข้อเท็จจริงต่างๆเอาไว้สำหรับคณะกรรมการอิสระที่จะเข้ามาตรวจสอบถ้ายอมรับกันได้ปล่อยกรรมการสิทธิมนุษยชนทำงานไปรัฐบาลก็ยอมรับได้นะครับอันนี้ก็จะได้เรียนให้ทราบส่วนประเด็นสุดท้ายที่ท่านถามเนี่ยครับ จะเรื่องผบทบหรือจะตำแหน่งใดก็ตามเกี่ยวกับเหตุการณ์สิบเมษายน คุณสุนัยเองก็ ศึกษาเรื่องของการเมืองประวัติศาสตร์ทางการเมืองมายาวนาน สิ่งหนึ่งซึ่งเราเคยเห็นในอดีตครับ อย่างเช่นในเหตุการณ์พฤษภาคมผมว่าหลายคนในที่ประชุมนี้จำได้ พอเกิดเหตุการณ์ปั๊บเนี่ยสูตรสำเร็จคือการออกพระราชกำหนดนิรโทษกรรม เขาจะนิรโทษหมดเลยครับ เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องและบางทีก็เขียนกว้างไปจนถึงว่าทุกเหตุการณ์ที่เกี่ยวเนื่องกับการชุมนุม ผมกราบเรียนท่านประธานครับ วันนี้กองทัพเขามีจุดยืนมีบทบาทที่ชัดเจน พลเอกอนุพงศ์กับบุคลากรในกองทัพไม่ว่าจะเป็นท่านรองผบทบหรือท่านอื่นเนี่ย มีความเป็นเอกภาพ และท่านพูดชัดต่อสาธารณะว่าท่านจะปฏิบัติตาม นโยบายของรัฐบาลและคำสั่งทุกคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมาย หลังเหตุการณ์วันที่สิบ เราพูดกันชัดครับ ไม่มีความจำเป็นใดๆที่ต้องออกกฎหมายนิรโทษกรรม เพราะกองทัพมั่นใจ ว่าทำตามกฎหมายทุกประการ และไม่ต้องการให้เกิดการออกพรกนิรโทษกรรมเพราะไม่ต้องการนิรโทษกรรมผู้ก่อการร้ายที่อยู่ในเหตุการณ์ เพราะฉะนั้นทุก กรณีที่เกิดขึ้นกับวันที่สิบ ใครทำผิดต้องรับผิดครับไม่ว่าจะอยู่ฝ่ายไหน เพราะฉะนั้นในกระบวนการนี้ก็จะเป็นกระบวนการที่เราให้ความมั่นใจได้ถึงความเป็นธรรมที่จะเกิดขึ้นส่วนการโยกย้ายแต่งตั้งนั้นปัจจุบันเนี่ย ที่ท่านรัฐมนตรีกลาโหมได้ชี้แจงผ่านกระทู้ถามของท่านไปเมื่อเดือนมีนาคมก็คือว่าเขามีระบบตามกฎหมายค่อนข้างจะเป็นการเฉพาะเป็นการพิจารณาของสภากลาโหมโดยคณะบุคคลครับ